มีเรื่องอะไรปะเนี่ย
เรื่องใหญ่แหละ
เฮ้ยอ้วนมึงว่าโรงแรมเนี้ยมันจะมีผีจริงปะวะ
พวกพี่ไม่รู้สึกเหรอว่าบรรยากาศที่เนี่ยมันแปลกๆว่ามันอาจจะมีอะไรบางอย่างแอบซุ่มดูพวกเราอยู่คอยรอตอนที่พวกเราเผลอและจะค่อยๆล่าเราไปฆ่าทีละคนทีละคน
ร้องคาราโอเกะได้ไหม
ขอต้อนรับท่านผู้ถึงฆาตเข้าสู่ Premika โอเกะ
โอ้ยสัตว์ผีหลอกสมัยนี้ production แม่งใหญ่กว่าคอนเสิร์ตบานาน่าอีกเหี้ย
ร้องคาราโอเกะได้ไหม
เปิดมาเลยอีกกี่เพลงก็ได้
โคตรแมนอะ
เราเจอเรื่องไม่ชอบมาพากลแล้วแหละ
อืมไม่ชอบมาพากล
ไม่ชอบมายากล
ไม่ชอบไปสักตัว
ตึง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  มากูเอง
ร้องคาราโอเกะได้ไหม
ผมเกิดด้วยการร้องเพลงก็จะตายด้วยการร้องเพลงมันจะแปลกอะไร
เพลงคู่มึงให้กูร้องเพลงคู่อีบ้าต้องมึงแล้วล่ะมึงอย่าคิดว่าตัวเองเป็นทอมนะมึง
ไหนใครทอมคะโอ้โหผมไม่ค่อยเกลียดทอมเลยผมเป็นผู้ชายครับ
ผู้ชายผู้ชายมึงเป็นผู้หญิงมึงมีปิจิมิจิมหอย
ถ้าจะคู่ไกลขนาดเนี้ยเก็บไว้คู่ต่อตายไหม